ลำแสนจ๊าดลำ ต๋ำน้ำพริกดำ ใส่ยำจิ้นไก่นะครับ เพลงนี้ติดหูตั้งแต่ละอ่อนแล้วนะครับ วันนี้มากิ๋นยำไก่เจกั๋นนะครับ นะ ก่อนอื่นก็เอาเห็ดนางรมนะครับ วันนี้ผมเลือกใจ๊เห็ดนางรมนะครับผม เพราะว่ามันเหมือนว่าเขาว่าเด้ เนื้อมันมีนักดี เอามาฉีกๆๆ นะฮะ เหมือนจิ้นไก่นะฮะ ล้างๆ หื้อก่อนนะครับผม แล้วก็เอามาฉีกนะครับ หลังจากนั้นก็เอาพริกลาบครับ พริกลาบแซ่หลงอาหารเจนะฮะ ตี้เฮามีขายในเพจเฮาเนี่ย ใผใค่ได้ก็กระปุกละ 60 บาทนะครับ 130 กรัมนะครับ เอาใส่ลงไปในครกครับผม ใส่จ๊อนอะโลอะโตนเลยนะฮะ <laughs> แล้วก็ใส่กะปิเจลงไปตำๆๆ นะฮะ หื้อเข้ากั๋นเหียนะ เพราะว่าในน้ำพริกของเฮามันมีกะปินะฮะ จากนั้นก็เอาไปคั่วในน้ำมันนะครับ หื้อมันเปลี่ยนสี หื้อมันหอมนะครับ หื้อมันออกดำๆ หน่อยนะฮะ ต๋ามเพลงตี้ว่านะฮะ นะ เอาแบบสีแบบเข้มๆ หน่อยนะฮะ ใจ๊ไฟอ่อนๆ ก็ได้ หลังจากนั้นก็เติมน้ำลงไปนะครับผม นะฮะ เยียะง่ายๆ นะฮะ บ่ยากนะครับผม ใผอยากกิ๋นยำไก่เมืองนะครับ นะ ลองดู กนๆๆๆ หื้อเข้ากั๋นเหียนะฮะ รอน้ำเดือดสักกำนึ่งนะครับผม จากนั้นเฮาก็เอาเห็ดตี้เฮาฉีกไว้ตะกี้นะฮะ เอาลงไปเลยนะครับผม เยียะบ่ยากนะครับ วันนี้เมนูนี่ง่ายสุดๆ จากนั้นเอาเนื้อไก่เจนะครับผม อันนี้ผมทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอามาใส่ต่อนะฮะ จากนั้นก็กนๆๆ หื้อเข้ากั๋นเหีย รอหื้อน้ำเดือดสักกำนึ่งนะครับ จากนั้นพอน้ำเดือดสักกำนึ่งแล้ว เฮาก็ปรุงรสนะครับ พอเห็ดน่าจะสุกละนะ ประมาณนั้นนะฮะ พอเอานะฮะ ใส่ผงปรุงรสเจ ใส่ซีอิ๊วขาวเนาะ นะ น้ำแห้งก็เติมน้ำนะครับ นะ จ๋างเกลือก็เติมเกลือนะฮะ ถ้ามันน้ำแห้งก็เติมแหมนะฮะ เดี๋ยวจะได้เต็มหม้อโอโลเด้ <laughs> จากนั้นนะครับ ง่ายสุดๆ นะครับผม พอเดือดสักกำนึ่งนะฮะ ใก้สุกแล้วก็เอาวุ้นเส้นเข้าลง เอาผักเหน่อ <laughs> นะ เกือบได้กิ๋นถ้วยไปตวยนะ ถ้วยโจโลนะฮะ ใส่หอมป้อมนะครับผม ผักไผ่ แล้วก็หอมป้อมเป้อนะครับ ใส่ลงไป กนๆๆ หื้อเข้ากั๋นเหียนะฮะ เสร็จเรียบร้อยก็ลงถ้วยเลยนะครับผม นะ ง่ายบ่ง่ายครับ พากย์หิมะตันนะครับผม <laughs> น่ากิ๋นขนาดนักนะครับผม นะ ยำไก่เจนะครับ จะใดก็ฝากเพจแซ่หลงอาหารเจ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามนะ ฝากกดหัวใจ๋ในติ๊กต็อกด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ